นั่นมันคือตัวอะไรล่ะ โอ้ฉันจะไม่รอให้เธอเข้าบ้านนะ จะให้พ่อเธอมาดูก่อนเลย ตายตายตายพี่น้อง ลูกข่อยแม่แม่นอนหลับ พี่น้องข่อยนอนหลับบัดนี้ข่อยปล่อยหมาข่อยเลยเผลอหลับไปประมาณยี่สิบนาทีนี่แหละแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้สภาพเละเลย แม่โดนด่าเละเลยงานนี้ <laughs> ใกล้เวลาพ่อจะกลับบ้านแล้ว โดนเต็มเต็มครับ <laughs> อาบน้ำแน่บัดนี้โอ้ยพี่น้อง ถ้าฝนตกน่ะปล่อยหมาผู้เดียวบ่ได้เด้คอยถึกด่าดิ <laughs> โอ้ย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 อีแม่สิเป็นลมลมจะใส่ โอ้ยลมจะใส่ปาติโทปาติโทเฮ้ยเอาไงดีกับตัวนั้นดีปะฮะ จะเอาไงดีกับไอ้ตัวนี้เนาะตายตายตาย <laughs> เฮ็ดจังไดยังสิอาบน้ำได้บัดนี้เอาเปียกกับเปียกแล้วแม่จะทำไงไอ้แจ็คอือหือไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วคอยก็ต้องให้มันอยู่ข้างนอกบ้านก่อนพี่น้องเอาเข้าบ้านบ่ได้ดอกมันดำปานนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอสิถ่ายที่ถ่ายคลิปไว้นี่ก็คือว่าเอาไว้ให้พ่อเขาดูนะ พี่น้อง <laughs> แกก็จะขำ <laughs> แล้วก็สิบอกว่า เจ้าคือปล่อยให้ลูกข่อยเป็นจังซี่ปกติแกบอกว่าอย่าปล่อยเขานะ อย่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว อย่าปล่อยให้เขาอยู่ข้างนอก โดยที่ไม่มีคุณว่าสั่นอีแม่ก็นอนหลับเนาะสิเฮ็ดจังไดข้อยก็นอนหลับเนาะพี่น้อง มันก็อากาศดีฝนตกเล่นก็นอนแม่มันสั่นตัวอืมข่อยต้องเปลี่ยนชุดด้วยนี่ ต้องเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะมันสะบัดใส่เราอะเนาะ ต้องใส่หมวกกันน็อกพุ่นบ่บัดนี้เอ้ยก็ว่านั่นหมูป่าหลุดคอกมาแต่ไสนึกว่าหมูป่าหลุดมาจากในป่าพุ่นเว้ย <laughs> โอ้ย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 อยากจะหัวเราะเป็นภาษาหยังดีล่ะฮะอืมไม่ต้องมองหน้าเลยเด็กตรงนั้นน่ะ ไอเด็กตัวนั้นน่ะ เด็กดื้อห้าเดือนได้พี่น้องห้าเดือนนะแต่เขาตัวใหญ่อ่ะ หมาพันธุ์ใหญ่เนาะเขาก็ <laughs> เขาไม่ได้อ้วนนะแต่เขาตัวแบบ เขาตัว เขาก็สิเว้า เอาไงดี เอาไงดี ต้องรอจนกว่าพ่อจะมา อีกประมาณสิบนาทีพ่อก็มาแล้วเนี่ยดูท่าทาง ปกติบ่ายสองนี่แกจะมาแล้วล่ะบ่ายสองบ่ายสามนี่ จะมาแล้ว จะรอจนกว่า พ่อจะมาเพราะมันไม่มีใคร อาบน้ำช่วย ต้องให้เขาฉีดแล้วก็เราอุ้มมันอย่างเงี้ยเออได้แบบเนี้ย ไม่ไหวค่ะ หนูไม่ไหวจริงๆค่ะลูก ใช่ไหม เหมือนจะสำนึกผิดนะว่าไหม เหมือนจะสำนึกผิดใช่ไหม ไปนอนอยู่ไกลๆแบบนั้นอ่ะจะสงสารหรือจะด่า <laughs> หรือจะหัวเราะ เฮ้ยขี้ตมนะพี่น้องมันบ่แม่นดิน เอ่อปกติดินแห้งๆก็ยังจะโดนด่าแล้วทีนี้ก็ โอ๊ย เสียงอีก แล้วทีนี้ ดินแฉะๆแบบนี้โอ้ไม้เรียวในมือแม่สั่นแล้วสั่นรอเด็กแล้ว บ่นด้วยความเอ็นดูนะพี่น้องบ่นด้วยความเอ็นดูเขานั่นแหละ ให้สิตีลงตะหักเป็นโลกข่อยนะ เพื่อนกันเนาะ เพื่อนกัน เพิ่งจะเปิดตรงนี้นะเมื่อวานนี่เปิดพื้นที่ตรงนี้ปกติตรงนี้หมาไม่เข้าเนาะ แต่ทีนี้เปิดให้มันกว้างขึ้นให้หมาเข้ามาตรงนี้ได้ แล้วมันก็จะอยู่ในสภาพนี้มันก็จะเข้ามาในนอน มันก็จะเข้ามานอนในสวนผักสวนดอกไม้แม่ และสวนดอกไม้ก็จะเละ <laughs> มามาแม่ให้อภัยแล้วเร็วๆเข้าลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วลูกแล้ว อยาก แม่ให้อภัยหนูแล้วลูก ที่ยืนถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เพื่อว่าบ่เข้าบ้านบ่ได้พี่น้องถ้าเข้าปุ๊บเขาสิเล่นน้ำก้นข่อยหล่นนะ ต้องถือกล้องรอพ่อก่อนเผื่อพ่อจะมาแล้วแล้วแล้วพ่อก็จะได้ไปเอา เอาชุดอาบน้ำมาให้หมา เอาครีมอาบน้ำแล้วก็เอาผ้าห่อตัวเขานะพี่น้องอืม อืม ออกมาลูกออกมาเร็ว ก่อนที่แม่จะโดนด่า <laughs> อ้ายน้องเพิ่นบ่ฮู้เรื่องดอกพี่น้องเพิ่นสิเล่นจังซี่ล่ะ แต่ว่าถ้าอ้ายเพิ่นน่ะก็เละคือกันอ้ายนะ แต่หันบ่ปานนี้หันนะ แต่ก็ต้องได้ รับการอาบน้ำนั่นแหละ แต่อ้ายย้านน้ำเด้พี่น้อง อ้ายบ่อาบน้ำเด้นะอ้าย แต่ว่าน้องนี่ ขยันอาบ เขาอ้างคนโหลดพี่น้องหมาตัวนี้ แต่ตอนนี้คือย่างเข้าบ้านไม่ได้เลยพ่อจะด่าบ้านจะเลอะไง เพราะฉะนั้นต้องอาบนอกบ้าน เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องอาบน้ำมาให้ พ่อเอ้ยพ่อเมื่อไหร่พ่อจะมาเนาะ ปกติพ่อมาถึงแล้วนะ ปกติพ่อจะมาถึงแล้ววันนี้พ่อมาช้าจังเลย พ่อมาดูลูกชายสิพ่อ แนมปากทางพี่น้อง แนมปากทางเข้าบ้านว่าพ่อสิมาบ่ ใจก็อยากจะอาบรอแกนั่นแหละแต่ว่าเราเราไม่สามารถเข้าบ้านได้นะพี่น้องเพราะเขาจะวิ่ง เขาจะวิ่งไปผลักประตูแล้วทีนี้ มันจะเละยิ่งกว่าเดิมมันต้องรอเขาเท่านั้น เพราะว่าเราไม่รู้มาก่อนว่าลูกเรามันสกปรกกันเนาะไม่รู้ว่าเขาจะเล่นโคลนอ่ะ ออกมาเจอสภาพนี่คว้าโทรศัพท์มับโหลดเลยอืม ตอนนี้คุณอยู่ในการบันทึกวิดีโอเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไว้ส่งให้พ่อดู แล้วก็ให้มาดูสดๆด้วยว่าลูกชายเขาเป็นยังไง จะเขามาเล่นหลายบักหลากันเลยเนาะ เขามาสวนดอกไม้มุนเบิดล่ะ ก็ย้อนว่ามันเงียบเป็นยี่สิบชั่วโมงเป็นเอ้ยยี่สิบนาทีเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วที่ข่อยนอนหลับพี่น้องอ้ายก็บ่ฮ้องเด้ ปกติพี่ชายเขาจะร้องนะ ร้องให้เปิดประตูแต่ทีนี้มันเงียบปิดปกติเงียบ ออกมาก็เจอพี่เขาน่ะนั่งดูน้อง เออนั่งดูน้องขุดดิน แบบประมาณว่ารอรอน้องว่าเอออีแม่ด่ามึงแน่อะไรเงี้ย อืม